สวัสดีครับพบกับช่างโรงกลึง .com ครั้งนี้เรามาดูกันมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ขนาดของเม็ดหินกับความหยาบผิว งานนะครับ งานเจียระไนราบเนี่ยนะครับถ้าในแบบงานนั้นกำหนดคุณภาพผิวมากำหนดค่า Ra ค่า Rz ให้มานะครับและเราไม่แน่ใจว่าหินเจียระไนของเรานั้นจะสามารถทำงานให้ได้คุณภาพระดับไหนได้บ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวผมไปพบกับข้อมูลดีๆอันหนึ่งซึ่ง เป็นค่าที่ได้จากการทดลองในการทดสอบแล้วว่า ในขนาดเม็ดหินเจียระไนขนาดต่างๆ grit size ขนาดต่างๆนั้นสามารถที่จะ ทำคุณภาพผิวงานได้ในระดับใดบ้าง
หินเจียระไนแต่ละล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นหินเจียราบหรือหินเจียกลมก็ตาม ต่างก็มีเม็ดทรายเม็ดกริด นะครับที่ อยู่บนล้อซึ่งมีความหยาบแตกต่างกันไป นะครับแล้วมันก็จะมีเบอร์ระบุไว้นะครับว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ เม็ดทรายที่ ล้อหินนะครับล้อหินที่มีเบอร์ ขนาดเม็ดทรายมากนะเบอร์มากๆนะครับก็จะเป็นล้อที่มีเม็ดทรายนั้นละเอียด ส่วนถ้าเป็นเบอร์น้อยก็จะเป็นเบอร์ที่หยาบขึ้นนะครับ เม็ดทรายที่เราล้อหินที่มีเม็ดทรายที่เราใช้กันอยู่โดยทั่วไปก็ ใน Workshop Machining ทั่วๆไปก็มีเบอร์ 32 เบอร์ 48 เบอร์ 60 เบอร์ 80 หรือเบอร์ 120 นะครับ ซึ่งมีใช้ด้วยกันหลากหลายแตกต่างกันไป อันนี้เมื่อในแบบงานกำหนดค่าความหยาบผิวของผิวเจียระไนมานะครับ อาจจะมีบอกค่า Ra หรือค่า Rz มาก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะเลือกขนาดเม็ดทรายได้ ให้เหมาะสมกับความหยาบผิวที่เขาระบุที่ลูกค้าระบุมาหรือแบบงานระบุมาว่าต้องการความหยาบผิวเท่านั้นเท่านี้นะครับ ซึ่งดูได้จากค่าที่เราได้การทดลองมาตามตารางอันนี้ เมื่อเราดูค่าขนาดเม็ด grit size ขนาดเม็ดทรายนะครับ ซึ่งอยู่ในช่องซ้ายมือ นะครับ เทียบกับค่าความหยาบผิวค่า Ra หรือค่า Rz ก็ตามนะครับ มันจะมีความสอดคล้องกันคือเม็ดขนาดเม็ดทรายที่หยาบ นะครับ ก็จะทำคุณภาพผิวงานที่หยาบกว่า เม็ดทรายที่ละเอียดนะครับ เม็ดทรายที่มีเบอร์สูงๆหรือเม็ดทรายที่มีความละเอียดก็จะทำให้ มีคุณภาพผิวงานที่ละเอียดมากมากกว่านะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ ถ้าในแบบงานกำหนดค่า Rz มาที่สมมุตินะครับ 6.8 นะครับ 6.8 เราก็ เลือกใช้ขนาดล้อหินเจียที่มีขนาดเบอร์ 46 นะครับ ก็จะทำให้ได้ ค่า ความหยาบผิว Rz ที่ 6.8 แต่ถ้าสมมุติ ในแบบงานกำหนดค่า Ra มาอย่างเช่น 0.25 นะครับ 0.25 เนี้ยเราก็ควรที่จะเลือกใช้ขนาดล้อหินที่มีค่าความละเอียดเป็นเบอร์ 80 เป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นตารางที่เอามาใช้ในการให้เป็นแนวทางในการเลือกใช้ขนาดเม็ดทรายที่ ให้เหมาะสมกับค่าความหยาบผิวที่ระบุมาในแบบงานได้ นะครับ ก็ฝากไว้ แล้วก็พบกับช่างโรงกลึง .com ได้ในครั้งหน้านะครับ แหล่งรวมความรู้ เทคนิคงานช่างกลโรงงาน งานเครื่องมือกล นะครับ พบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ